แต่ผมมองว่าถ้าว่ามันมีเหล็กแป๊บค่าตรงนั้นเนี่ยถ้าจากแป๊บกลมมามาหาหม้อน้ำเปียก
เนี่ยนะ
ใช่แต่ไอ้ปั๊มเนี่ยแปะท่านั้นนะคู่เลย คู่ตัวปั๊มมัน
ทำอะไร
วิศวกรมาออกแบบ
จอดหน้าบ้านไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ ทำอยู่คู่เนี้ยนะ เวลามันระเบิดก็คนนั่ง
ไม่โดนหรอก ปั๊มมันแรงขนาดไหนจะไม่โดน
อะไรวางระเบิดมันเหรอ
นั่นแหละอยู่ตรงนี้ผมว่า
วางระเบิดอีแดงเหรอ
เออเดี๋ยวที่
โดยจีโน่อืม
ไม่โดนต้องต้นไม้ไม่โดนกิ่งไม้อะไม่โดนน้ำ
ทำอยู่อย่างเงี้ยนะ
แล้วก็ปั๊มก็เอาเอาท่าเดียวกัน
แล้วก็แล้วมันก็แตกใส่หัวเมียนะ
ได้ถ้าโดนก็โดนเมียเลย
โดนเมียที่ไม่โดนเราเลย
เราไม่เราไม่ได้เจาะจงที่อื่นนะเจาะจงหัวเลยไม่ต้องหายใจเลยอ่ะ
เลยต้องอย่าให้คาราคาซังอยู่ไง
เออ
เอาทีเดียวให้มันรู้เรื่องไปเลยไง
เห็นไหม
ไปถึงรถใช่ไหม
เมีย
วางแผนกันดี วางกันน่าดู
แล้วตรงเนี้ยพอเวลาพี่ลงน้ำนี่ตอนนี้มันลงยังไงพอ
มีก็เนี่ยทำทำถ่ายเกี่ยวว่าเลยถ่าย
ต้อง
ก็ให้มันอยู่ปั๊มลม
มันต้องมันต้องขึ้น
ปั๊มปั๊มลูกมันเท่านี้พอดีไง
ได้ ปั๊มมันก็ตั้งท่าเดียวกันนี่ได้ถ้าตั้งเหมือนกันมันได้ขึ้นทั้งคู่
มันต้องขึ้นอีก
เอาตัวถ้าตั้งไม่ได้ลูกด้าน
อ๋อตั้งนอนมาละ
ปั๊มมันต้องตั้งเท่านี้ก็ต้องสูงลูกชั้นก็นี่
วางแผนวางแผน
ข้าง
วางแผนมันจะไปไหนกันอีก
ก้านมันขึ้นตอนนี้ถ้ามันนอนมันนอนก็จะ เอียงข้าง
แต่ว่ามันสู้อยู่ได้ว่ามันปั๊มด้วย
อัพสเต็ป
ตั้งนอนไปได้อะ เพราะว่าจะมีงานจากทางใต้
ไอ้เดือนเมษาใช่ไหม
งานอะไรนะ
ไอ้เนี่ย แถวแถวอะไรนะ
งานกฐินเหรอ
ชนเหรอ กฐินแล้ว
ผ้าป่า
ใช่เหรอ
วางแผนกันให้ดี
ว่าอะไรเล่นแบบว่ากลางไม่ไหวเลยใช่ไหม อืมได้
เที่ยวทะเล
ๆแดงก็จะ up step
เที่ยวลงทะเลปันจาลัง
อะไรนะที่เขาร้องเพลงจะพาไปลงใต้
แล้วนี่อันนี้นี่เดี๋ยวจะ ต่อท่อลงเข้าในรถแล้วก็ให้เมียเป่าใช่ไหม
เออ
เนี่ยเหรอ
ปลดปลด
เข้า
เอาแล้ว
ล็อกล็อก โอ้ย อ๋ออยู่วิ่ง อย่าหายใจนะ
ตายพอดี
ต้องดันลมไว้
ขี้ออก
มันหนืดๆไหม
ไม่เหนื่อย อยู่ที่ไหนล่ะ สองปีเนาะ
เห็นว่าจะไปเที่ยวใต้นะ
ถังดำ ถังดำน้ำได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วการดำน้ำได้แล้ว
เอาไปเที่ยวใต้นี่ไปดำน้ำดูปะการัง
โอ้และนี่มันดีอย่างนะเว้ยเขียวคือเวลาปั๊มเยอะๆเราทำท่ออีกอันไง ใส่ เอฟ สิบหก เลยเวลาดำน้ำเยอะๆ
อะไรนะ
เอฟ สิบหก
เอฟ สิบหก
ไม่ใช่ เอฟ สิบหก ข้อหน้ากากดำน้ำไง เอาลมในนี้เข้าไปเลย
เอฟ สิบหก เวลาโรคไอหอบหืดขึ้นน่ะ
แต่มันเยอะเกิน
ใช่ขาตรงนี้น็อตมันตั้ง ไม่มีแรงอะไร เนี่ย มันหมุนทางไหนวะ
มาเก็บเก็บนี่
ใช่ไหม
ได้อันนี้เก็บล่าง
ไม่ใช่ ตรงนี้ถ้าเจอลาย ลายหลุมลายบ่อดัก
อ๋อ สี่ห้าหลุมอ่ะ
โอ้ยจอด
ลึกๆอ่ะทำไง
พอหมดเวลาปุ๊บเขียววิ่ง
ฮะ
ใครนะ
เขียว
ใครนะ
เขียวอ่ะ
เขียวอ่ะ
เขียว
เป็นตากล้อง
อ๋อ
แล้วใครล่ะ
อุด
อูด อ๋ออูดวิ่งทุกวันอยู่ทุกวันฟิตฟิต
ไปไม่ได้
เออ
ไหนทำให้เราดูแย่อีก
นินทาเพื่อนเลยดูนินทาเพื่อน
ไม่แน่นะพี่หมออาจจะวิ่งเนก็ได้
นี่เขาฟิตทุกวันเลยอูดอะ
เออเออพี่หมอ
พี่หมอจะบอกอยู่ว่าวิ่งเนมัน
ใช่ใช่
เออแต่ว่าพี่บอก
แต่วันนั้นแกยังไม่ได้วิ่งเลยอ่ะ แกนั่งอีแดงไปรอบเดียวก็ว่าเอ้าอุตส่าห์ใส่ผ้าใบ
เออใช่ก็จะวิ่งอีแดงที่งานพี่กะเหรี่ยงกันนะ
ไม่ได้วิ่ง ไม่ได้วิ่ง
โอ้อุตส่าห์ใส่ผ้าใบมาว่าจะวิ่งอะ
อุตส่าห์ใส่ผ้าใบจะลงไปวิ่งกันหน่อยช่างนะทำอะไรเนี่ย ผมไม่ได้วิ่งเลย
เดี๋ยวให้พี่หมอใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อูดไม่ใช่เขียวใช่ไหม
จริงๆอะอยากให้พี่เขียวนั่ง
อืม
เพราะว่าพี่กับพี่เขียวเนี่ยเติบโตมาด้วยกัน
เออน่าน่าสลับ
หายใจไม่ทันหรอกวิ่งเน ตายแล้วเปล่า
อืมมัน
น่าจะสลับกันได้นะ
เออมันจะสลับกันไงพอถึงเวลาปุ๊บ แดงจะเล่นเนี่ยพี่เขียวก็ต้องเป็นเน
เออเคียวก็ต้องนั่งเออ
พี่ก็
ราฟาเอลจะเล่นเออ
คือเราเราหัดขับรถไงเราก็ต้องมามามาหัดขับ
เรียนรู้กับราฟาเอลเออ
พี่เขียวก็จะหัดวิ่งเนไงเขาก็เขาก็จะต้องวิ่ง
อืม เออ
จริงๆแล้วว่ามันต้องเป็นประมาณนั้นแหละ ผมว่านะ
ใช่
หายใจไม่ทันเชื่อ ลำพังแค่เดินก็จะแย่แล้วไม่ใช่ว่าอ้วนนะวัคซีน
เกี่ยวหรอกว่าตีฉีดมาเป็นสิบปีแล้ว
เกี่ยว
โทษวัคซีนอีกแล้ว
วัคซีน อ่ะจริงๆนะมันมันมันก็ได้อรรถรสนึงอ่ะมึงจะได้รู้
ก็ลองดูแต่ไม่มีใครก็เดี๋ยววิ่งให้
ก็ใช่ไงมึงจะได้รู้ไงตอนที่มึงโมโหกูเวลากูดึงไม่ออกมั่งกู
อ่าเนอะ
หยิบเละเทะหมดเลยประตูเปิดไม่ออกเตรียมตัวได้
นี่เฮ้ยพี่น้าได้ขาไว้ด้วย ประตูเปิดไม่ออก เอารุ่นแบบว่าไม่มีประตูได้ไหมไม่ต้อง
ไม่ได้
โอเพ่นไง
โอ้ยงั้นต้องไปลงกับการ์ตูนก็ไม่ได้ไม่ได้รถเราไม่ถึง
รถการ์ตูนไม่มีประตูไม่ใช่เหรอ
รถเรามันรถบ้าน
รถบ้านๆหรือบ้า
รถเด็กๆวิ่งกันเขา เราไม่ได้ไปแข่งกับใครเราแข่งกับตัวเราเองนี่แหละ
ๆอยากเห็นอีแดงวิ่งนะ
จะไปแข่งกับใครได้
ลงไปก็ชนตอ ยืนนินทาพวก
ไอ้นะวินจรวดร้ายกาจนะ
จะได้ตั้งกี่ดอกก็ไม่รู้ เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย ลงก่อนนะ แอบไปเล่นกันก่อน นะ
เอาเชือกหลังบ้านไปดึงไม่ต้อง
สลิงเรียกผม
เอาไปลองก่อน
เยอะสุดเลย
ไม่ถ้าสลิงนี่ไม่ต้องลงทุนเลยนะมีอยู่แล้ว
โรเล็กอยู่แล้ว มันไม่ใช่มิโดไม่ใช่แท็กฮอยเออร์นี่มันโรเล็ก
โรเล็กนาฬิกานะ
อ่า โลเนี่ยมันเป็นเหล็ก
<laughs> นาฬิกาโรเล็ก
เดี๋ยวไปกูไปไม่ทันเลย
นะ ก็มันเป็นโลอยู่แล้วมันก็เหล็กอยู่แล้วใช่ไหม
โลเนี่ยมันเหล็ก
อันอันนี้ เรามาคุยเรื่องปั๊มลม
ไม่เอา
นะมึงไปโรเล็ก แต่ผมว่าแค่นี้มันก็พ้นแล้วนะ พ้นแล้ว
ขึ้นข้างบนให้มันไซส์เรียวอ่ะกันไว้
แต่นี่มันอยู่ข้างนอกไง
ฮะ
ไม่ได้มาติดไว้นี่นี่
เออนะจะอย่างนั้นก็ได้อะ
โอ้เกี่ยวพังเละเทะ